สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เพจดังสงสัยแม่แตงโมบังแจ็คไปสนิทกันตอนไหน หลังบอกมีคุยกัน กลับมาเป็นที่จับตามองอีกครั้งสำหรับคดีความของแตงโมนิดา โดยช่วงที่ผ่านมาก็มีบุคคลปริศนาโพสต์ภาพและคลิปในวันเกิดเหตุการณ์ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเป็นฝีมือใครและต้องการอะไร โดยก่อนหน้านี้แม่แตงโมเผยกับทนายเดชายืนยันคุณแม่ไม่ได้เป็นคนโพสต์เนื่องจากเล่นไม่เป็น ทางด้านกระติกอิสรินอดีตผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม ก็ยืนยันเช่นกันว่าไม่ได้โพสต์พร้อมขอให้มือโพสต์หยุดแอบอ้างเสียทีล่าสุดเพจดังอีซ้อขยี้ข่าวได้ออกมาตั้งข้อสงสัยถึงเรื่องดังกล่าวว่าไปดองกันตอนไหนแม่ยอมรับแล้วว่ามีการโทรคุยและติดต่อกับบังแจ็คแต่ไม่ทุกวันโดยบังแจ็คโทรหาเลยทำให้สนิทกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ